วันนี้นะครับคุณแม่อารมณ์ จะมา ทำเมนู แกงเลียง เครื่องแกงเราใส่อะไรบ้างครับแม่เมื่อสักครู่นี้ที่แม่โขกไป
พริกไทย หัวหอมกะปิ
จ้า จ้า อืม
ปลาย่าง
อันนี้คืออะไรเนี่ยที่ใส่อยู่
ปลาย่าง
ปลาย่างเหรอ
ปลาย่างปลาสลัด
ปลาย่างเป็นปลาสลัดนะแม่นะ
ปลาฉลาดย่าง
อืมลูกชายซื้อมาฝาก
ลูกชายซื้อมาฝากจากตลาดสามชุก
โอ้เยี่ยม เดี๋ยวรอฟังเสียงที่คุณแม่โขลกนะเครื่องแกงเลียง อายุจะแปดสิบแล้วเนี่ยเสียงยังดังฟังชัดอยู่เลยกับลีลาการโขลกครกหิน อ่ะเดี๋ยวดูคุณแม่โขลก <laughs>
คุณแม่ คุณแม่ย่าทำกับข้าวอร่อย
วันนี้แม่หมูจะมาชิมฝีมือ
แม่ย่าทำกับข้าวให้ลูกสะใภ้กิน
เนี่ย อ่ะปอกหน่อย
บอกก่อนเนาะ
เออปอกก่อน
ให้ลูกสะใภ้ปอก
น้ำเต้า
น้ำเต้าเมื่อสักครู่ไปได้มาจากตลาดน้ำวัดตะเคียน
แม่ปอกหมดเลยไหม
หมดเลย
โอเค
เราใส่ผักอะไรมั่งแม่วันนี้
มีเห็ดฟาง
อืม
น้ำเต้าบวบ
อืมอืม
แล้วก็ดอกข้าวโพด
อ่า
ใบมังลัก
เน่ดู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 เสียงโขกเป็นไง
อืมเอามือออกมันบังมันบัง
อะไรอ่ะ
อ๋อมันบังกล้อง
กล้อง
เมนูถนัดอีกเมนูของคุณแม่อารมณ์ อดีตข้าราชการครูเก่า ประสบการณ์ในการสอนนี่ผ่านโรงเรียนอะไรบ้างนะครับแม่
<laughs> แม่สอนมาหกโรงเรียน
อ่าไล่สิไล่สิทบทวนความจำ
เอ่อบรรจุที่วัดพระเงิน
อ่า
วัดพระเงิน
ครับ
แล้วก็ ไปโรงเรียนคลองโยง
อ่า
โรงเรียนที่สอง โรงเรียนที่สาม โรงเรียนวัดต้นเชือก
อ่า
โรงเรียนที่สี่ เออแค่ห้า
โรงเรียนวัดสุนทรธรรมิการาม
วัดสุนทรธรรมิการาม
วัดส้มเกลี้ยงอ่ะ
เอ่อ
โรงเรียนที่ห้าวัดส้มเกลี้ยง
โรงเรียนที่ห้าโรงเรียนชุมชนวัดส้มเกลี้ยง
โรงเรียนวัดส้มเกลี้ยงนี่ก็อยู่ริมถนนกาญจนานี่เอง
เอ่อกาญจนา
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเทพศิรินทร์นนท์
อืม
ส่วนวัดสุนทรก็เข้าไปในซอยเดียวกันกับโรงเรียนวัดส้มเกลี้ยงนั่นแหละ
อืมอืม
อืม
อยู่มา
วัดพระเงินนี่ก็อยู่นู่นกาญจนาเนี่ยนะแม่
อืมอืม
แม่ไม่ต้องเอาเม็ดออกเนาะเพราะว่ามันอ่อน
ว่า
ไม่ไม่ออกไม่ออก
อยู่
เราต้องโขลกให้ละเอียดเลยไหมแม่
ไม่ละโขลกให้มันเข้ากัน
แค่นั้นพอนะ
อืม
อืม อันนี้อะไรอ่ะ
เอากุ้งแห้งผสมมา
เออเดี๋ยวแม่ใส่กุ้งแห้ง ทำกันแบบบ้านๆเลยวันนี้มาที่บ้านริมน้ำบ้าน ริมคลองมหาสวัสดิ์บางกรวยนนทบุรี คุณแม่นี่ early มาตอนอายุเท่าไหร่นะแม่ ห้าสิบหรือห้าสิบห้า
โอ้ย
ไม่ถึงเหรอ
เออ สี่สิบเก้าเองอ่ะ
เออสี่สิบเก้าแม่ก็ early แล้ว
เออแม่เอาแม่ก็ออกแล้ว
แม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
เออมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
อ่าก็เลยออก
ก็แม่ผ่าตัดหลายครั้ง
เป็นข้าราชการ
แต่รับราชการมาสามสิบเอ็ดปี
บำนาญ อ่าแต่ยุคนั้นเนี่ยเงินเดือนยังน้อยนะแม่นะ
อืม
อืมไม่เหมือนยุคนี้
ตอนนี้ก็ได้บำนาญน้อย
บำนาญแม่ได้อยู่นิดเดียว
ได้ได้ไม่เหมือนคนอื่นเขา
อ่าอันนี้เป็นกุ้งแห้งที่เราโขลกไว้แล้วใช่ไหมแม่
เราอืมเราปั่นไปแล้ว
ใช้ปั่นเนาะเนาะ
อืม
นี่ใส่ลงไป ตัดภาพไปทางโน้นแม่หมูเขากำลัง
กำลัง
ปอก ปอก น้ำเต้า แม่หมูแม่หมูทักทายเพื่อนๆหน่อยครับ
แม่
ความน้ำเต้าอยู่
ปอกน้ำเต้าไหนหยิบน้ำเต้านี่เป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่จะใช้ในเมนูแกงเลียง
น้ำเต้ามันจะออกหวานๆ
แกงเลียงผักรวม
ใส่ได้หลายอย่างค่ะ
วันนี้คลิปนี้ตอนแรกว่าจะเอาลงช็อตนี่เดี๋ยวจะเอาลงเป็นคลิปยาวไปเลยได้เรียวๆทำแบบเรียวๆ ปีนี้คุณแม่ก็กำลังจะเข้าเจ็ดสิบเก้าแล้วนะแม่นะ
อืม
เป่าเค้กไปเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบเดือนกันยานะหวยออกเลยเจ็ดแปดอายุแม่
แอ ลูกไผ่จำได้ด้วย ออกทั้งเท่าไหร่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเลย
เออเอาทั้งเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
เออ ปีหน้าปีหน้าถ้าใครรอก็รอลุ้นนะอย่าลืมแทงเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้า
เจ็ดแปดเจ็ดแปด
งวดวันที่เท่าไหร่นะแม่
หนึ่งตุลา
เออ
เพราะว่า
รอลุ้น หนึ่งตุลาสองพันหกสิบเก้าอย่าลืม
เออจะอยู่ถึงเปล่ายังไม่รู้เลย
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า คุณแม่ก็ชอบบ่นนะเนี่ยว่าก็จะอยู่ถึงเปล่า ประเภทบ่นอย่างเงี้ยอยู่ทนอยู่นาน
ตายยากแม่
<laughs>
อย่างนี้ยิ่งตายยาก
ได้ยินเสียงโขกแล้วยังอยู่อีกนานนะ
โหเสียงแบบ
สาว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 อายอ่ะเสียง
แข็งแรงมากเลย
เออเออเอออนเขาก็ว่าเขา
โขกเนี่ย
อืม
โขกนะเขาโขกเสียงไม่ดีเลย
อืม
โขก แม่โขกนี่ เสียงแน่นปักเลยอ่ะ
อันนี้เสร็จแล้วนะแม่นะเครื่องแกงนะ
เออเสร็จแล้ว
เออ
ข้าวยาก
ยังไม่ได้หุงก็ต้องคอยพี่บอยหุงสิ
เราจะมาลุยกันเลย แม่ย่าผนึกกำลังกับลูกสะใภ้วันนี้
เออ
อันนี้น้ำล้างครก อืม
เออใส่ด้วยกันได้เพราะว่ามัน จบแล้วเหรอ
เรื่องยังพอ
ใส่เข้าไป
เนี่ยทีเด็ดเลยคือน้ำล้างครก
อืม
อ่ะใส่นำ
ใส่หมดสองขวด้อ่ะใส่หมดสองขวด
แม่หมูว่าใส่น้ำเฮลบอยรุ่นใหม่เนี่ยใส่แนวเลย
<laughs>
จริงๆเป็นน้ำสะอาดนั่นแหละผ่านเครื่องกรองมาอย่างดีแต่ว่ากรอกใส่ขวด น้ำหวาน
พอไหมแล้วกลัวต้องอีกนะ
ใส่อีกแม่
พอแล้วแม่
แล้ว
เพราะว่าน้ำบวบกับน้ำไม่นี่มันต้องออก
เออ
เอาอืม
อีก แล้วก็อะไรอีกเอ่ย
ใส่อีกหน่อยดีกว่ามั้งเบิ่งน้ำมาเพราะว่ามันน้อยเนาะ
อีกอีกนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกครึ่งนึง
อืม
อ่ะ
เบิร์ดเอาข้าวไปกินไหม
อ่ะพอพอ
ว่าเบิร์ดเอาข้าวไปกินหรือเปล่า
เบื่อเอาด้วยพ่อ
ได้พ่อ
จะได้ไม่หง ใส่อะไรอีกแม่
พอแล้ว
อ่าเดี๋ยวยกไปโน่น
ตั้ง ตั้งเตา
วัตถุดิบที่เราจะใช้ทั้งหมดในเมนูแกงเลียงวันนี้ อันนี้เป็นน้ำเต้าน้อย อันนี้เป็นบวบ ข้าวโพดอ่อนกับเห็ดฟาง อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับ เมนูแกงเลียงเนี่ยต้องมี นั่นก็คือ ใบแมงลักหรือว่าอีตู่นั่นเอง แล้วก็อันนี้ เครื่องแกงที่คุณแม่โขลกไปแล้วก่อนหน้านี้ เดี๋ยวไปชมวิธีการทำกันเลยง่ายๆมากครับเพื่อนๆเมนูนี้ แล้วสักครู่นี้เราใส่ ในส่วนของ น้ำเต้า กับข้าวโพดอ่อนลงไปก่อน เพราะว่าเป็นผักที่สุกยากกับผักชนิดอื่น เดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่เมื่อสักครู่ลืมถ่ายแม่ลืมกดถ่าย นี่อยู่ในนี้เดี๋ยวรอกันแม่ ให้เขาเดือดกว่านี้ก่อน ตัวเห็ดมันจะได้กรุบๆไว้ก่อนไว้ก่อนแม่ยังไม่ต้องรีบ ใส่เกลือเข้าไปนิดเดียวพอ เพราะว่าความเค็มเนี่ยมันได้มาจากทั้งกะปิแล้วก็กุ้งแห้งที่เราใส่ลงไปในเป็นส่วนผสมเครื่องแกงไปแล้ว
ใส่เห็ดเลยนะ
อาใส่เห็ดลงไปครับ เห็ดฟางวันนี้ซื้อมาครึ่งโล วัตถุดิบวันนี้น้องชายน้องแบงค์เนี่ยก็ไปแวะตลาด ธนบุรีมา ตลาดธนบุรีนี่ก็อยู่เส้น บรมราชชนนีนั่นเองอยู่แถววิทยาลัยทองสุข คุณแม่จะลองชิมรสชาติดู เมนูแกงเลียงนี่เป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะแม่นะ
อืม
เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวยังมีบวบที่รอต่อคิวอยู่ แล้วก็น้องกุ้ง ปิดท้ายแล้วถึงจะค่อยใส่ไอ้ใบแมงลักนะแม่นะ
แบบนั้นละ อืม เอาขวดน้ำปลามานิดเนี่ยนะแม่ต้องใส่น้ำปลาสักนิด
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อืมใส่น้ำปลาเพิ่มนิดนึงเมื่อสักครู่คุณแม่ชิมแล้วยังอ่อนเค็มไปนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะนะ
อืมแค่นี้
น้ำปลากินมากไม่ดี เป็นโรคไตเอาได้
ก็เป็นอยู่แล้ว
ก็จะใส่เอาบวบลงไป จริงๆผักเนี่ยแม่เราใช้เห็ดชนิดอื่นก็ได้ใช่ไหม
ได้
เห็ดเข็มทองเห็ดนางฟ้าก็ได้นะสำหรับแกงเลียงเนี่ยหรือว่า
อืม แต่ตอนนี้นี่เขาชอบกิน
ก็พอดีว่าที่บ้านเนี่ยชอบรับประทานเห็ดฟาง ก็เลยเลือกที่จะใช้เห็ดฟาง ผักชนิดอื่นเราก็ใส่ได้นะแม่นะ
ได้
ฟักทองก็ได้ อันนี้เป็นใบแมงลักใบแมงลัก
เอาแค่นี้นะรสชาติ
ครัวบ้านๆก็อาจจะไม่สวยงามนะไม่ว่าเป็นครัวไทย ก็เรื่องปกติแล้วต้องมีคราบมีคราบของน้ำมันนะแม่นะ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะแม่ปิดฝาไว้อีกนิดนึงก่อนดีกว่า อ่าแล้วเดี๋ยวเรารอเขาเดือดแล้วเดี๋ยวขั้นตอนก่อนสุดท้ายแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะมาใส่ในส่วนของกุ้งแล้วก็ ปิดไว้ก่อนแม่ กุ้งกับใบแมงลัก หม้อนี้นี่ถ้าคิดตังค์มูลค่านี่ก็หลายตังค์อยู่นะเพราะว่าของปัจจุบันข้าวของแพงนะแม่นะ
อืม
ฝากรัฐบาลไว้ด้วยนะแม่นะ
อืม
ให้ช่วยลด ในส่วนของ
ฝากนายกอนุทิน
วัตถุดิบข้าวปลาอาหารเนี่ย
ฝากอนุทินไว้ด้วย
ฝากไปด้วย
ใส่แล้วนะกุ้ง
ใส่เลยแม่กุ้ง เมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่ก็จะทำอาหาร รับประทาน ทำให้คุณพ่อนะคุณพ่อสมศักดิ์แล้วก็ลูกสองคนเนี่ยก็คือ พ่อหมีเนี่ยพ่อหมีหรือว่าไอ้เบิร์ตจริงๆเนี่ยชื่อไอ้เบิร์ต อยู่ที่ทำงานชื่อนกหรือว่าสิงห์นก แล้วก็มีน้องชายเนี่ยชื่อน้องแบงค์อานนท์ สิงห์นกในจบมหาลัยสยาม ไปจบปวชที่ช่างพิมพ์เทคนิคกรุงเทพมา ส่วนน้องแบงค์เนี่ยเขาจบ ทวีทาแล้วก็มาต่อเศรษฐศาสตร์นะแม่นะ
เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์
เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์แล้วก็ไปจบโท
บางมด
วิศวะคอมที่บางมด อืม
เสร็จ
เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายใส่เดี๋ยวเขาคุยอยู่กับคุณนายอยู่
นิวนิวเข้าไปไหนอะ นิวเข้าไปไหน เดี๋ยวให้เขาชิม
อืม
นิวมาชิมหน่อย
จะใส่ใบแมงลักก่อนก็ได้แม่ใส่เลย
ใส่เลยอ่ะ
เออใส่ได้ใส่ได้ แล้วแม่หมูเขาจะชิมคุณแม่
อุ้ยหอมดีจังเลยแม่
คุณแม่อารมณ์ทำเสร็จแล้วนี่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 
อือหือน่ากินจัง
คุณแม่ตั้งใจทำมากเลยแม่หมู
แม่ปิดแก๊สเลยแม่
อืม
ใบแมงลักแล้วก็ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว
เค็มไหม
เป๊ะเลย
อร่อย
อร่อยอะ
พอดีแล้วแม่
อร่อยอร่อย
พอแล้วนะ
ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว
อ่า ไม่ต้องเติมละ
เพราะว่ามันแกงเลียงอ่ะ
อ่ะโอเค
มันไม่มีรสอื่นอ่ะ
ใช่ใช่แกง
โอเค
นะ
เลียงก็จะรสอย่างเงี้ยแหละ
อ่า